สบายดีสบายดีเมื่อทุกกูทุกคนมื้อนี้ก็พบกับช่องดิมดาสาวน้อยล้องชานมื้อนี้น้องดิมกับน้องดากสิพาทุกคนมากินข้าวอยู่ที่โรงเรียนมื้อนี้น้องดิมกับน้องดากันนี่น้องเค้ก
เข้าอยู่โรงเรียน พอดีเอามักมะละกอมานะทุกคนแล้วก็เอาเครื่องตำมาจะมาตำกินอยู่โรงเรียนแล้วก็มีแกงนอน้องเค้กกับอันอย่างมากับไปเบิ่งกันเลยทุกคนเนี่ยเอา
<laughs> กินน้ำเนาะ แม่น แม่น จืดจืดปลา แม่น
จืดป่ากันมาเนาะไปทุกคนไปตำมักหุ่งกันเลย
กันเล ย
นี่ทุกคน
เข้านิดนึง ความเข้าของมีด
ซอยตอนมักหุ่ง
เบิ่งความเป็นตาแซ่บให้ มีดเข้าขนาดนี้
<laughs> มีข้าวเนาะ
แกงหน่อ
นี่มีแกงนอ
ห้ามช่วยทางนี้ด้วย
แกงหน่อ
น้องเค้กมากินด้วยนะคะทุกคน <laughs>
สบายดี
เค้กเอา เอายังมา
ทอดปลา
ทอดปลา
เมบูยูแล้ววัน
ตัวนี้มาทอดปลา
นี้ทอดปลา ทอดปลาใส่ไข่
<laughs> ทอดปลาใส่ไข่ คล้ายๆคือไข่เลยกันเนาะ
อืมเอาไข่ลูกนะ
อืมน้องไข่ลวกหน้าทุกคนวิธีตำอืม เผ็ดหลายเนี่ย <laughs> เผ็ดๆเลย เป็นเดินกินแค่นึง
เป็นได้แซ่บหลาย
เส้นหลายแซ่บหลายเส้นหน่อยแซ่บหน่อยมักนาวน้อยน้อยน้อย
หน้าบูบอกอายุแม่มึงแม่ สิมีน้ำอยู่บ่มึงแม่น้อยๆนึงบ้าไปเบิ่งงานเบิ่งน้ำอันขออันพอแล้วใหญ่ๆบ้านมาเบิ่งตัวจริง
ลงได้
นี่ทุกคนน้องหน้ามาแล้ว
ทุกคน
<laughs>
นี่สิน้ำหมัก
วันนี้มากินข้าวอยู่โรงเรียนนะคะ ปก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 
จะพองบริมาเก็บ ไม่มี
เอาอย่างใส่อีก
ถอน
ขาม
มะขาม
มะขาม
ขามเปียก
ขาม ขามเปียกส้มหวาน
ส้ม
ส้ม
ดีเกิน
โอ้ ใส่เลย บ่มีน้ำเนาะ
น้องแก้วไปมา
ปลาต่ำแบบ ไหลไหล ต่ำไปแซ่บไป น้ำปลาใส่
เค้กปาดมะนาว
เปิดมะนาว
มีด
สั่งตำบักหุ่งใส่สองมีดอยู่
ใส่สองมีด
ปาดเลยจ้ะ
ที่ส่องไว้เลยเนาะ
บอกบอกตั้งแต่เมื่อวานว่าเอาแผลเยาวชนมา
อืมก็ว่าแหละบ่บอก
อืม ตำตำตำ เพื่อนก็ยังว่าบ่มีแล้วก็บ่ใส่
ให้ลูกตำ
กันเร็วคำไปใส่ละ
ไปจวดกินข้าว
เอามึงน้ำใส่เลยวะเนาะ
เอาเลยเด้ออยู่เฮือนบ่มีลูกมีผัวเดี๋ยวก็กินอยู่พี่ละบ่จักหน่อยก็มาอีก
เออ
ยังไปแต่งกินอยู่เหือนโอ้ยไผแต่ง
ตามแม่ก็อยู่บ่
แม่อยู่เด้แม่ไปแต่งกิน
อ้าวหนาวน้อยแท้
ใส่เปลือกเลย
อาจจะมีผู้ใดอยู่หั่นน่ะ น้องก็ไปเฮียน
มีน้องไส
เอา
แม่
้น้อง
เอาเอา
อยู่บ่
ไส้สองคน
น้อยพอจับบุทนัด
เขาไปเฮียนเอาบ่แม่นอันอันเขาเอาเมียหมดละ
เกลือเกลือกันแล้ว
ยังสองคนยังสองคน
น้องไผก็ แต่งเองก็บ่
มาละก่อยังบ่ได้เนาะเดี๋ยวทำ
แต่เบิดว่ะ
มาคุมก่อน
สีมันกันไหม
จำได้
เบิ่งชิม
ได้เอาเบิด
บ่อะไรก็ได้
พอแล้วมันส้ม
หอมเด้
เนาะอายุว่าในห้องหอ
กินไหม
อืมได้อยู่ได้ละเค็มหน่อยหนึ่งจังได้หมักหุ่งมาใส่กับพอดีเลย
ชิมก่อนนะจวน เค็มหน่อยหนึงไปใส่น้ำหมูอีก
จึงในเห็ดหวานจืด
อันนั้นเค็มน้อยเดียวนั่นบุกนั่นแล้ว
แยนคก
เฮ้ย
นี่ทุกคน
เขาว่าแซ่บ
ตำมะละกอน้องเค้กตำเนาะ
ดังหัว
เอาใส่เลย
ใช่เลยวะ
อืม
ใส่เลยใส่เลย
ใส่บนหลังเต็มหมดเลย
โอ้เต็มโคก <laughs> ยายาเห็นรถจังเลยยุบดอกป้าสิคนได้วะ
ก็เป็นแบบ
ใส่พระธาตุคนเอาบ่
เนาะเค้กใส่มาให้แล้วค่อยตำยกเลย
ใส่คนน่ะนะใส่ใส่พระธาตุคนเอาเค้กตำบ่ได้ดอกทอกใส่พระธาตุเลยเค้ก
เค้ก
ทอกใส่แล้วก็อัน
ต้องใส่พระธาตุมาสิเฮียน
ลองมึงกันลองมึงกัน
เออลองกันลองคนเต็มเขาเฮ็ดบ่เค้ก
เข้ามาพี่ก่อนเดี๋ยวจะไปยืนตั้งแดดเดี๋ยวมันยังก็มา
เบิ่งสิลอง
อันสิจับสิจับอ้าว
ว้าของพุ่งลายโพดเอ๊ะมึงเก็บเอามือออกด้วย
เฮียมาเลย
ต้องจับอะไรนะสุกนะฟ้า
คุณน่าเต็มโคกเลยทุกคน
แม่เต็มโคกน่ะได้พลาดคนเหรอบ่
มา ตามใจ
เออบ่ต้อง
อ่ะ
เบิ่งไทยไทยบ่ต้องไทยหน้าแม่จะตำ
มา
นี่ทุกคน
สการตำจังได้
จัดการ
ให้วิชาการตามกันนะทุกคนไปได้ คนที่เชี่ยวชาญตำบักหุ่งที่สุด
ไม่ตำไปตำมาแล้วมีน้ำมีเนื้อลูกตำแล้วเอ้ามีแต่สี
กว่า
ขาวจิ๊บ
ทำไมน้องเค้กเนาะ
ก็ได้
เดมเดม
บ่เป็นหยัง
อันนี้น้องห้องเลยยังบ่ได้อันก็ต้องห้องมิด
มันเป็นหยังของจริงอยู่
นะเมื่อนั้นลูกห้องลูกเห็นอืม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 ซื่อๆไอ้ดิมก็มิดมันสิติดลิขสิทธิ์
เอาตอนนั้นโมโหน่ะ
นะ ก็ย่านเลยไอ้ก็ต้องห้องบ่ฮอดอาทิตย์สมอลูกห้องหั่น
โอ้โห กินข้าวดัง กินข้าวหูดัง กินข้าวหูดัง น่าอร่อย
นี่
น้ำฟงใส่มือบัด
ปิ้วเอากล้องเลย
ปลาเลยเค้กไปนะ
เอากล้องไปตามนั้นทุกคนนี่ เห็นไหม
ซิมเค้กซิม
อ่ะเดี๋ยวจับเลย
ชิมเลยเอาบ่วงชิมเลยมาน้องดาชิมเอาบ่วงมา
ไม่ใช่บัว ไม่บัว
มา
ข้าวไอ้นี่ ว่ามันมีรถให้เด็กน้อยไปซื้อมากินนะวะยืมมันว่าหันมือว่าอัน
อ่ะ เดี๋ยวอะไร
อืม
แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บไปสิจาน อ่ะสิจาน
ท่านเนื้อบ่
ไปอันนั้นไปนี่
นี่ทุกคนมันนี่กาชีไปเก็บผักกิเลิศนี่น้องเค้ก
ผักเลิศไป
อ้อมไปเอาน้องทุกคน ผัก เลิศอยู่ ข้างหลังห้องเรียน <laughs> นี่
ยุบ
เลิศ
ยุบท้ายหูหมอ
แม่นั่นทุกคนทางนั้นคือสิแม่น้องหมอ
เมืองผักเลิศบ้านเฮาก็เป็นจังซี่นี่
นี่ทุกคน เลิศก็สิเป็นจังซี่แน่
ก็งาม
เนาะนี่ นางดาก็สิเก็บนะทุกคน แต่ว่า
เก็บยอดเด็กกันยังบ่ฮู้เลยเลย
แม่นนี่ทุกคน
มันมันข้ออันเอาเพชรใส่ยังเพชร
เนาะ
น้ำน้ำลายนี่แตกหลัก
นี่ทุกคนเนาะ พี่ก็สิเป็นจังซี่นะทุกคนกระเด็ดเอาเลย นี่นี่นี่อยู่ในนี่ก็มี แอบรีได้ทุกคนพักเลิศนี่นะ นี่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  ก็เอาอยู่ในนี่ก่อนหลายปะ นี่ทุกคนเลิศ สวยงาม กระเด็ดอัดตัวอ่อนนะทุกคน อัดตัวแก้บ่เป็นกินได้ทุกคน เฮ็ดได้เนาะเก่งเนาะ
โตแก่เนาะเอาไปเฮ็ดน้ำมันดึกกินก็ได้เนาะ แต่ข้ามกินบ่แซ่บ
ก็เคยกินละ เขาบ่เคยกินก็ รสชาติเป็นอะไรเค้ก
โอ้ย สร้างสิเว้าเลยดาว
น้ำตาไหลไหมเนาะ
บ่มัน จังสิว่าป้ามันเครื่องไอ้ด้าไหม
โอ้ทุกคนมากกันจับเครื่องได้หมดเลย
เบิ่ง ไปพอแล้วแหละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอ
อืมโอ้ซำนี้ก็ เรือ
มาเรือละทุกคน
ไป
ไปล้างห้องล้างอยู่บนเดี๋ยวว่า
นี่ล้างถุงบอก
มึงมีน้ำตี
มันมีของเอาน้ำกินล้างเนาะ
อืมมันมีหอกกับน้ำกินล้างนะทุกคน ทำยังไงดี
มันมีน้ำติ
โอเค
กูมีขี้ดินไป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  อ้อย กูก็มีแต่มักหยา ปั่นเฮ็ดขนุน
เนาะ <laughs> ที่จริงเค้กตามท่องเดินโรงเรียนแม่น ถุงยางจอก <laughs> ปานเฮ็ดเลยเนาะมึงถึงสูง
น้องเพชรกะโอ้อยู่โรงเรียนเลย
แม่น
เหนือบ้านน้ำมันน้ำมันก็แพงแพง
แม่นเค้กอ่านล้างน้ำแล้วใส่เอาน้ำใส่คู่ลงมาลด
เออ น้ำมันคือล้างมือของ
แม่
น้ำก็
เดี๋ยว นี่ทุกคนน้ำ
หลับ
น้องเค้กอยู่โรงเรียนทุกมื้อแม่นบ่
แม่นน้องดาก็อยู่โรงเรียน
แม่น อ่านเป็นหยังคือบ่อยู่ในสปอมสปอมคือบ่เหมือนสปอมซะ
แม่นเพิ่นนั่นเพิ่นเพิ่นถึกอันบางมือเนาะ เพิ่นถึกบางมือ
ขึ้นหน้าทุกคนด้วยน้ำเค้กน้ำคือหมด
แล้ว
หมด เอ
วัด
อ ทุกคนนึกว่าอัน น้ำมืดนะทุกคน แท้ๆน้ำเค้กมอดนะทุกคน น้ำอยู่ในโอ่งสิเนาะทุกคนอะ
นี่น้ำอ้างนั่นดิ
เนาะ ล้างหน้าสักบาทก่อน
เปิดแล้วละ
ฮอต นี่ทุกคนบันน้องดากสิล้างหน้า <laughs> อืม
ล้างแล้วแล้วล้างแล้วแล้วค่ะก็ ตักน้ำขึ้นไปเพิ่น
แม่น
สาวผักนี่ออกค่ะไปล้างมือ
อืม แม่น
ล้างหน้าบ่ได้เลยทุกคนแซ่บ ลักเศร้าอันนี้กะโกยน่ะ
แม่น ไม่ได้ต้องกระโดดละดิ มันนี่ก็สาพักออกไอ้คิกแล้ววันนั้นจับ หรือว่าจับพักขึ้นไปแล้วค่อยตั้งน้ำขึ้นไปบอก
อืมบ่ตักน้ำขึ้นมาเลยละแล้วสาวผักสาวผักออก
อ๋อ อ๋อ
พอแล้ว
โดนน้ำน้ำนี่ก็ได้
พอแล้ว
<laughs> มาแล้วน้องดาก็สิล้างหน้าต่อ อืม อือหือ โอเคค่ะทุกคนใส่กับเจอกันว่าตอนกินกันเลย
คนเมนูอาหารมีแกงนอข้าวเหนียวเนาะนี่ แล้วก็
เดี๋ยวค่ะ
ไก่ตำบักหุ่งแล้วก็ปลาน้ำพริกนี่ที่เอามา แล้วก็มีซีน แกงนอแล้วก็คั่วคั่วคั่วซีนนั่นไหมเนาะคั่วอย่างวะเอ้ยไม่อย่างวะ
คั่วหมักหั่นทะลุป่ะ
คั่วผักแล้วก็ซุปผักนะคะทุกคนอืม
เดี๋ยว แครอท
อันนั้นเอง
ไป กินกันเลยนั่งนี่ก็ได้
อาหารแซ่บ
พอที่นั่ง
ขอนั่งกันแล้วนะขอ
แซ่บปะน่ะ
แบบ
อร่อยหรือเปล่า
เอากินได้สัก
น้ำ
อืม
เอ้ยจะเอาคั่วผักนี้มาเพื่อใจน้องอ่ะ มีแครอท มันเพื่อใจอย่างได้ทุกคนเพื่อใจแครอท
เนี่ยนี่เป็นแบบ
ที่เป็นกระต่ายแล้วทุกคนมักแครอท
กดปีกระต่าย
เป็นเรื่อง
คนกินไปกินมาก็มืดแล้ว <laughs> นี่ของดาวแซ่บบ่ละ
แต่
เค้กเด
แต่คือกัน
<laughs> แทบ แม่บันดาว
มันจำหูกับไก่ชีวิตเลย
เด้อพี่ปัญญาเด้อกินแกงนอเด้อมื้อนี้ได้กินแล้วเด้อ
อ่า
แต่บ่แม่นของแม่น้องปานอันนี้ของอัน
น้องดี
น้องดีน้องด้าเด้อ
น้องดิมน้องดาเอามา
เมื่อคืนนี้ส่วนกินอยู่
เฮ้ยอันนี้ไม่อยาก
มันไหมแม่น้องปานส่วนที่ปัญญาปานปัญญา
แม่น้องปานส่วนส่วนพี่ปัญญามากินอันแกะ
กินตำส้มเด้อ
ตำส้มกับแกงนอ จีนดิ
จะได้ว่าส่วนแต่คนเดียวบ่หอย
<laughs> ส่วนไม่ทุกคนเลยเด้อ เอฟ ซี ไม่ทุกคนเลยมากินก็ น้องดาจบคลิป
โอเคค่ะทุกคนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องเดียมกับน้องดาแต่ต้นจนจบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องดาให้คลิปต่อไป แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติงติงติง
ให้เจ้าน้องดีมน้องดาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ <laughs>